สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดิฉันนงรักอมรชัยนนท์จากเพจ JinnyJardhai นะคะ เป็นรายการขายของช้อปปิ้งออนไลน์นะจ๊ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ สิ่งที่จะนำเสนอคือ กล่องสบู่คละแบบเธอ เรามีตัวนี้รูป หมีน้อยนะคะ รูปกบน้อยคลุกคลิกนะคะ เพื่อนๆ และข้างในนี้มี ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเพื่อนๆ สบู่อะถ้าเพื่อนๆเอาวางไว้เลยอะมันก็จะเลอะข้างในใช่ป่ะ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเชื้อแบคทีเรียด้วย ซึ่งซึ่งมันก็จะไม่ค่อยสะอาดใช่ไหม เพราะมันชื้น ทีนี้พอเรามีตัวนี้มันจะทำให้สบู่เราแห้งนะจ๊ะ ตัวนี้เราขาย กล่องสบู่ค้าแบบ เราขายเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเธอ ตามเข้ามานะ ตามเข้ามานะในเพจ JinnyJardhai ใน Facebook นะเธอ แล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันนะเธอ บ๊ายบาย